สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นรถตู้ ฮุนได H วัน เอ สอง นะครับ นี่เป็นหม้อน้ำจาก งานแบรนด์ Don Turbo นะครับ มาดูนะครับว่าถอดหม้อน้ำมีอะไรบ้างนะครับ ก็ลูกค้าก็ถอดอุปกรณ์ต่างๆนะครับเนี่ยพวกน็อตนะครับลูกค้า อ่าครับเดี๋ยวมาดูนะครับ จะเป็น กรองอากาศ นะครับตัวนี้ ถอด มีสามปุ่ม ก็ถอดยากอยู่เหมือนกันนะทางเปียก
ครับผม ผมไม่เคยถอดจริง
ที่มันแคบนะที่มันแคบ นี่ครับดึงออก คือจะได้ทำงานสะดวกนะครับแล้วก็พวก ปลั๊กพวกนี้นะครับพวกน็อตบังลมเนี่ยก็คือถอดนี่เลยครับ ท่อยาง แล้วก็ข้างล่างจะมีอะไรก้นแท้งไอแผ่นปิดข้างล่าง อ่านี่เราก็ถอดครับฝาครอบเครื่อง อ่า ถ้าทำรถตัวเองก็ใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบ ปลั๊กไฟ สองตัวใช่ไหมเบอร์สิบ
ผม
บังลม ถอดแล้วก็ดึงขึ้นใช่ไหม
ครับผม
ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ ดึงขึ้นปุ๊บจะเห็นตัวหม้อน้ำ แล้วเราต้องถอดไอ้ตัวที่เขายึดไอ้ตัวแอร์ใช่ไหม
แผงแผงแอร์ครับ
แอร์ แอร์กับ หม้อน้ำนี่ครับอ่ะถอด ซ้ายฝาครับฝั่งฝั่งมีสองฝั่ง
อืม
อ่านี่เอาออกเลยครับอ่าเห็นไหมครับเอา ตัวล็อกระหว่างแอร์กับหม้อน้ำออก
ผม
เป็นตัวล็อก
มันมีตัวนี้
แล้วก็จะมีตัวนี้อยู่ตัวนึง
ฝั่งละตัว
ตัวนี้จะจับอ่าตัวหม้อน้ำกับ body รถนะ อ่ะขันนะ อ่ะดึงออกมาเลย ก็ใช้งัดนะครับกับลายงัด นี่ครับ จะเป็นกิฟอยู่ อ่าจะเป็นกิฟอย่างนี้นะครับ คือจะมีสองฝั่งเลยนะ ตัวนี้จะมีสองฝั่งเลย ครับนี่ออกเลยครับ ฝั่งนี้ถอดท่อยางครับ นี้หม้อน้ำจะรั่วตรง นี่ครับตะเข็บนี่ครับ ลูกค้าเลยมาให้เปลี่ยนนะครับ เหมือนกันครับ ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ก็ถอดเหมือนกันครับ ปุ่มเหมือนกัน อันนี้ถอดถังพักน้ำออกเลยนะครับ จะโล่งครับตรงนี้ นี่ครับโล่งเลยแล้วจะมีปุ่มเหมือนกันครับกับฝั่งนู้น อ่ะอันนี้ถอดแล้วก็ถอดบังลมครับ ที่มันจะแคบนะครับ อ่า มีออกสองฝั่งเลยนะครับ คราวนี้ก็โล่งเลยนะครับทำงานสะดวกยิ่งมากกว่าเดิมนะครับ ก็ถอดท่อล่างนะครับลูกค้า อันนี้ก็เตรียมยกหม้อน้ำขึ้นมานะครับ ก็ระวังนะครับ ที่มันแคบครับ พวกสายไฟอะไรนี่ นี่ยกขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เราก็ถอดสายน้ำมันนะครับ แต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา นี่ก็ยกขึ้นแล้วนะครับ อ่า นี่ก็ หม้อน้ำออกจากบอดี้รถเรียบร้อยนะครับ นะครับ ก็มาใส่ลูกนี้เลย ฝากติดตามผลงานทางร้านด้วยนะครับ